เคยคิดกันไหมครับว่า ทุกครั้งที่เราแค่แตะบัตรจ่ายเงิน แตะปุ๊บ จ่ายปั๊บ ไอ้เบื้องหลังความง่ายๆ ในไม่กี่วินาทีเนี่ย มันมีระบบอะไรที่ซับซ้อนมหาศาลทำงานอยู่ แล้วในสงครามการจ่ายเงินที่ดุเดือดนี้ ใครกันแน่ที่เป็นผู้กุมอำนาจตัวจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ใช่แล้วครับ ทุกครั้งที่บัตรถูกแตะ มันคือการปลุกระบบขนาดมหึมาทั่วโลกให้ทำงานพร้อมกัน แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครล่ะ คือผู้ชนะตัวจริงในเกมนี้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า ใครคือผู้เล่นหลักในสนามรบนี้ หรือถ้าจะพูดกันง่าย ๆ ก็คือ ใครกันแน่ที่คุมกระเป๋าเงินของเราอยู่ ลองดูข้อมูลในสไลด์นี้กันครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลย ในตลาดบัตรเครดิตของอเมริกาเนี่ย โอ้โห VISA นี่กินรวบไปเกินครึ่งเลยนะครับ คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ตามมาห่างๆด้วย Mastercard ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ American Express ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เรียกว่า สาม ยักษ์ใหญ่นี้คุมตลาดไว้เกือบจะเบ็ดเสร็จเลย แต่มันมีจุดที่น่าสนใจกว่านั้นครับ คือเราต้องแยกให้ออกก่อนนะ ระหว่างผู้ให้บริการเครือข่ายหรือ Network อย่าง Visa กับ Mastercard ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นถนนให้ข้อมูลการเงินวิ่งผ่าน กับผู้ออกบัตรหรือ Issuer ซึ่งก็คือธนาคารอย่าง เจ พี Morgan Chase นั่นเองครับ จะเห็นเลยว่าถ้ามองในมุมของคนออกบัตรเนี่ย Chase นี่แหละคือเบอร์หนึ่งตัวจริง จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราจะมองภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ให้ออก พอเรารู้แล้วว่ามีใครเป็นใครบ้าง ทีนี้ก็มาถึงความท้าทายด่านแรก ที่ยักษ์ใหญ่ทุกเจ้าต้องเจอเหมือนกัน นั่นก็คือความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใด หรือถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ภัยจากการโกงเงินในยุคที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดนี่แหละครับ คำพูดของคุณมาร์คเจแมสันจาก VISA ในสไลด์นี้เนี่ย โอ้โห สะท้อนภาพได้แบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ เขาบอกว่าองค์กรอาชญากรรมเข้ามาในวงการนี้ ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แม้กระทั่งระดับรัฐชาติก็เข้ามาเล่นด้วย คือมันไม่ใช่แค่แฮกเกอร์ตัวเล็กๆ อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือภัยคุกคามระดับองค์กรเลยทีเดียว และความท้าทายเนี้ยมันก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อโลกเรากำลังเปลี่ยนไปสู่การจ่ายเงินแบบเรียลไทม์หรือ อาร์ ที พี ที่พอเงินมันโอนไปทันทีปุ๊บ นั่นก็หมายความว่ามันไม่มีที่ว่างให้เกิดความผิดพลาดในการตรวจจับการโกงได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องเร็วในระดับเสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ความสะดวกสบายที่เราชอบกันนักหนาเนี่ย ที่บันทึกข้อมูลบัตรไว้กับเว็บต่างๆ หรือที่เรียกว่า Card on File มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย จาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ปาไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว และคาดว่าจะโตขึ้นอีก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าความสะดวกสบายนี้มันก็แลกมากับความเสี่ยง พื้นที่ให้โจรไซเบอร์โจมตีมันก็ใหญ่ขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย แล้วเขารับมือกับภัยคุกคามที่มันซับซ้อนขนาดนี้ยังไงกันล่ะ มาดูกันครับ ด่านป้องกันแรกของอุตสาหกรรมนี้เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่บอกเลยว่าทรงพลังมากๆครับ เทคโนโลยีที่ว่านั้นก็คือ tokenization ครับ หลักการมันง่าย ๆ เลยนะ คือแทนที่จะส่งเลขบัตรเครดิต สิบหก หลักของเราไปตรงๆ ระบบมันจะสร้างรหัสเฉพาะกิจที่ไม่ซ้ำใครขึ้นมาแทนที่เรียกว่าโทเค็นทำให้เลขบัตรจริง ๆ ของเราเนี่ยไม่เคยถูกเปิดเผยออกไปในระบบเลย แล้วถามว่ามันถูกใช้เยอะขนาดไหน ก็ดูจากข้อมูลนี้ได้เลยครับ เขาคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เกินครึ่ง ธุรกรรมอีคอมเมิร์ซบนเครือข่ายของ Visa กว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์จะถูกป้องกันด้วย tokenization ซึ่งเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดมาก ๆ ถ้าจะเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องกรอกเลขบัตรเต็มๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเว็บร้านค้าโดนแฮ็กก็คือจบเลย ข้อมูลเรารั่วแน่ ๆ แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาใช้โทเค็น ต่อให้โจรขโมยข้อมูลนี้ไปได้ มันก็แทบจะไร้ค่าเลยครับ เพราะมันถูกผูกไว้กับร้านค้าและอุปกรณ์นั้นๆ เท่านั้น ความเสี่ยงในการโดนโกงนี่ลดลงแบบคนละเรื่องเลย แต่เดี๋ยวก่อนศัตรูไม่ได้มีแค่โจรนะครับ ยังมีความท้าทายด่านที่ สอง ที่โหดไม่แพ้กัน นั่นก็คือการแข่งขันจากคู่แข่งหน้าใหม่ๆ หรือที่เรียกกันว่า สงครามกระเป๋าเงินยุคใหม่นี่แหละครับ คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกบริษัทฟินเทคหน้าใหม่ๆ เขาฉลาดมากครับ เขาไม่ไปสู้กับยักษ์ใหญ่ตรงๆ แต่ไปเจาะตลาดส่วนที่ผู้เล่นรายเดิมเขามองข้าม ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ต้นทุนถูกกว่า แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้ผู้ใช้ได้ดีกว่า จนทำให้พวกรุ่นใหญ่ตั้งตัวกันแทบไม่ทันเลย แต่ตอนนี้เกมมันกำลังจะเปลี่ยนครับ เพราะพวกรุ่นใหญ่เขาตื่นแล้ว แล้วก็พร้อมจะเอาคืนเต็มที่ คืออย่าลืมนะครับว่าพวกเขามีของดีอยู่ในมือเพียบเลย ทั้งฐานลูกค้าที่ใหญ่มากๆ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่คนเชื่อใจมานาน เครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วโลก แล้วก็ความเก๋าเกมในเรื่องการตลาดอีก คำพูดของคุณมาร์คเจมิสันประโยคนี้ ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ เหมือนกับไปปลุกหมีที่กำลังจำศีล ตอนนี้เหล่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เขาตื่นขึ้นมาแล้ว แล้วก็ประกาศกร้าวเลยว่า เราจะไม่ยอมเสียพื้นที่ตรงนี้กับพวกฟินเทคและบิ๊กเทคอีกต่อไป โอ้โห นี่คือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเลยนะครับ และสมรภูมิในอนาคตล่ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าเทรนด์เทคโนโลยีสำคัญสำคัญตัวไหนที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมวงการนี้ไปเลย ภาพนี้มันเหมือนกับว่าโลกของการค้าขายกำลังจะออกเดินทางไปสู่น่านน้ำใหม่ ที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอาศัยเครื่องมือและกลยุทธ์ใหม่ๆ และเครื่องมือที่ว่าเนี่ยก็คือพวกเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ แล้วก็ stablecoin หรือเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าคงที่นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวนำทางที่สำคัญที่สุด ลองดูตัวเลขนี้สิครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ นี่คือปริมาณการจ่ายเงินผ่านบัตรที่ผูกอยู่กับ Stablecoin แค่ในปีที่ผ่านมานะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันในอนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกใช้งานจริงแล้ว และมีมูลค่ามหาศาลด้วย แล้วตัวเลขนี้ยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกครับ สี่พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตแบบปีต่อปีของ traffic ที่คนกดเข้ามาซื้อของในเว็บต่างๆ ซึ่งมาจาก Generative เอ ไอ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เอ ไอ กำลังจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่การหาข้อมูลไปจนถึงตอนจ่ายเงินเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราได้เห็นทั้งผู้เล่นหลัก ความท้าทาย แล้วก็เทคโนโลยีแห่งอนาคตกันไปหมดแล้ว ตอนนี้คำถามสำคัญที่สุดก็คือ ในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดนี้ ใครกันที่จะเป็นแชมเปี้ยนตัวจริงในสงครามครั้งนี้ ในสมรภูมินี้มีแต่ตัวเป้งๆ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแห่งเครือข่ายอย่าง Visa Mastercard American Express หรือจะเป็นธนาคารผู้ออกบัตรยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan Chase และ Bank of America ไหนจะยังมีผู้ท้าชิงหน้าใหม่อย่างพวก FinTech อีกเป็นกองทัพ แต่ละเจ้าก็มีไม้เด็ดของตัวเองทั้งนั้น และนี่คือคำถามที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อครับว่า กลยุทธ์ของบริษัทไหนในกลุ่มนี้ที่มันน่าสนใจพอที่เราจะหยิบมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆ ในครั้งต่อไป หรือถ้าจะให้พูดตรงๆเลยก็คือ หุ้นตัวไหนในบรรดายักษ์ใหญ่เหล่านี้ ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ ลองคิดดูนะครับ แล้วเราอาจจะได้กลับมาวิเคราะห์กันในอนาคตครับ